ไปกันต่อกันที่จังหวัดสมุทรสงครามคุณผู้ชมครับที่นั่นเนี่ยมีผลไม้ขึ้นชื่ออยู่อย่างหนึ่งน้องเฟรมฮะ
ค่ะอะไรเอ่ย
นั่นคือลิ้นจี่
อ๋อ
ลิ้นจี่ที่นั่นเนี่ยมีรสชาติอร่อยนะฮะลูกก็ใหญ่ด้วยที่สำคัญในปีนี้เขามีการจัดงานโดยท่านผู้ว่าเองนะฮะก็มีการเปลี่ยนชุดเป็นชาวหม้อห้อมครับ
โอ
ใส่ชุดหม้อห้อมเป็นชาวสวนนี่นะปีนต้นลิ้นจี่เนี่ยแล้วก็มีการเก็บลิ้นจี่ให้ดูทานให้ดูเลยนี่คือท่านผู้ว่านะฮะท่านผู้ว่าจังหวัดสมุทรสงครามครับที่ได้มาเปิดงานลิ้นจี่อย่างเป็นทางการที่สวนลิ้นจี่ของนายยงยุทธน่วมสุวรรณนะฮะก็มีท่านผู้ว่าชรัตบุญสะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามครับมาเปิดงาน
้ ค่ะ
นะเทศกาลลิ้นจี่และของดีสมุทรสงครามเนี่ยก็ปีนแบบเนี้ย
โอ้นี่ ขึ้นเองเลย
ใช่โอ้โหดูฮะด้านขวามือลิ้นจี่เยอะมาก
ค่ะ อืม
ดกมากจริงๆเพราะว่าเป็นของดีของจังหวัดเลยงานเนี่ยจัดขึ้น10วันด้วยกันนะฮะระหว่างวันที่16ถึง25 เมษายน
ค่ะ
ที่วัดบางเกาะเทพศักดิ์ครับอยู่ที่ตำบลแควอ้อมอำเภออัมพวาเนี่ยแหละฮะในตอนนี้เนี่ยมีการเก็บผลลิ้นจี่ที่กำลังออกผลผลิตได้เยอะจริงๆ
อืม ค่ะ
จากพื้นที่ที่ปลูกทั้งหมดนะ 5,200 ไร่
โห
เก็บลิ้นจี่ได้ 3,500 ตัน
โหเยอะมาก
ใช่ฮะเยอะมากท่านผู้ว่าก็เฉลยด้วยนะว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมีการมาจัดงานของดีของจังหวัดเนี่ยโดยเฉพาะลิ้นจี่ที่วัดบางเกาะเทพศักดิ์แห่งนี้
ค่ะ
ท่านผู้ว่าบอกว่าวัดบางเกาะเทพศักดิ์มีความสัมพันธ์แล้วก็ผูกพันกับที่มาของลิ้นจี่เนื่องจากว่าที่นี่นะมีต้นลิ้นจี่อายุเกือบ200 ปี
โอ
อยู่
้
1ต้นแล้วมีความสัมพันธ์เกี่ยวพันกับอดีตด้วยที่เจ้าอาวาสเนี่ยได้นำลิ้นจี่มาปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์กระทั่งในปี 2500 ครับได้มีการจัดงานเทศกาลลิ้นจี่ครั้งแรกที่วัดแห่งนี้ในปีนี้ก็เลยเอามาจัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ประชาชนได้ย้อนอดีตร่วมกันนี่แล้วท่านผู้ว่าบอกด้วยนะบอกว่า
ค่ะ อ๋อ อืม
ลิ้นจี่ของจังหวัดเนี่ยถ้าหากว่ารสชาติอร่อยเนี่ยน้องๆหนูๆชอบแบบนี้ก็คือลิ้นจี่พันค่อมครับถือว่าเป็นราชินีผลไม้และเป็นพืชเศรษฐกิจของสมุทรสงคราม
ค่ะ สี่ อ่า
วิธีการดู
ค่ะ
ดูว่าลิ้นจี่ไหนเนี่ยรสชาติอร่อยหวานนะฮะท่านผู้ว่าบอกว่า เปลือกของลิ้นจี่เนี่ยหากแดงจัดหนามตั้งหนังตึงเปลือกด้านในเป็นร่องชาติหมายถึงลิ้นจี่เนี่ยแก่แล้วสามารถทานได้อย่างอร่อย
อ๋อ ค่ะ
ที่สำคัญครับเดี๋ยวนี้เนี่ยบางทีข้างทางแถวพระราม2นะก็จะมีการขายลิ้นจี่แล้วก็อ้างว่าเป็นลิ้นจี่ที่มาจากสมุทรสงคราม
อืม ค่ะ
ท่านผู้ว่าบอกเลยนะว่าต้องดูให้ดีๆเพราะว่ามีคนเนี่ยย้อมแมวเยอะ
อ๋อ
ถ้าไปห ถามที่ร้านเขาแล้วเขาบอกว่ามาจากสมุทรสงครามจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ตรวจได้เลยนะ
เหรอ
ว่ามาจากที่ไหนเขามีใบรับรองนะ
อุ้ยจริงวะเนี่ย
อำเภอไหนของจังหวัดสมุทรสงครามเพราะว่ามีหลายครั้งที่มีคนเนี่ยไปซื้อแล้วก็โดนย้อมแมวขายสุดท้ายกินไม่อร่อยก็เลยเสียชื่อจังหวัดไง
ค่ะ อ๋อ อ๋อคือสามารถตรวจสอบได้มีใบ cer แล้วเหรอเดี๋ยวนี้เนี่ย
<laughs> ใช่มีบอก
ลิ้นจี่ที่ไหนนะคะพี่พัฒน์
ลิ้นจี่ที่สมุทรสงครามฮะลิ้นจี่พันค่อมจะอร่อย
ต้องดูแล้วก็ไปขอใบ cer ด้วยนะตอนที่จะซื้อว่าสมุทรสงครามจริงหรือเปล่าลิ้นจี่ที่อัมพวานะคะอย่าลืม
ครับ ใช่ ครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะแต่ว่าวันพรุ่งนี้ยังเจอกันเหมือนเดิมนะคะ 9:20 น.ขออภัย 10 นาฬิ
10 นาฬิกา
10:20 น.
<laughs> ครับ
เจอกันเช่นเคยนะคะกับรายการคัดข่าวมาเล่าวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ